ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกับสิพามาเอาที่เด็ดจากคอกของน้องมอดนะครับหรือชินวัตรฟาร์มนะครับเด้อเพิ่นมีงัวมาฝากพี่น้องนี่หลายเลยนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้เฟรมใหญ่นะครับเนาะตัวนี้ใส่สิบร้อยหกสิบพุ่นติพี่น้องครับ แล้วก็พร้อมกับงัวซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องสีบักตาลก็มีมาให้อยู่นะครับพี่น้องนั่นคู่นั้นก็สองได้สามลูกตัวแม่นะครับอีกคู่หนึ่งก็อยู่ทางพี่ซื้อสองได้สามพร้อมกับงัวผู้แล้วก็มีงัวชาโลเล่น้ำนะครับพิกัดคอกอ่าของน้องมอดก็อยู่ที่ บ้านหนองโนทับมาตำบล หนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกับน้องมอดครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องพี่ Boonchoo Channel ครับผมมื้อนี้ก็สิมีวัวงามๆครับผมมื้อนี้มาแบ่งปันเกษตรกรครับผมวันนี้มีไซส์ร้อยหกสิบมาแนะนำครับผมราคามินิมอลมากครับผม
ครับผม
ครับผมมื้อนี้ซื้อสองได้สามวันนี้มีสองคู่ครับผมวัวซาโลเล่งามๆก็มีให้ครับวัวสาวหน่อยก็มีครับผมอนาคตพ่อพันธุ์ก็มีให้ครับผม
ครับ
ราคาเริ่มต้นวันนี้ที่หลักพันครับผม
อ่ะเบอร์
บ่ถึงหมื่นครับ
ครับ
อ่าเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า สามครับห้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ครับผม ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับผม Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
ครับเบอร์หนึ่งนี่ใส่ขนมมัดครับ
ครับ เอาเบอร์หนึ่งเริ่มจากตัวนี้ก็กันนะครับผมซ่ามันแดดครับผม
เอาคู่ซ้ำมันแดดซ้ำเห็นสีชัดๆอันนี้บ่ได้เลี้ยงตามราคานะครับเอาอยู่ใกล้ก่อนเลยนะครับหมูบ่ถึงหมื่นก็จังพากันในเบิงอันนี้ลูก
แมนครับผม ถ่ายคลิปครับผม
ลูกโตแม่ใส่ร้อยหกสิบเด้อครับแม่เพิ่นบักใหญ่
ครับ
ลูกพอได้ครับน้องมดนี่
อ่าตัวนี้เป็นงัวผู้เฒ่าเลี้ยงเพิ่นทับโตครับผม
อ่าทับโตนะครับพี่น้อง
แมนครับแต่ว่าตอนนี้แม่เพิ่นทับอยู่กับอ่ามีตอนนี้มีใบครับผม
แม่ทับใบทับหลอดให้เนาะ
ทับแล้ว นี่ครับ
อ่ะอันนี้แม่มีใบไม่หลอดให้ให้ใส่กับอ่าโนเบิลจูเนียร์ด้วยครับพี่น้องครับ
ตอนนี้
อ่ะทับวันที่ เดี๋ยวได้หากันวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีหกเจ็ดกำหนดคลอดกับ เก้าพฤษภาคมหกแปดนะครับ
สวยๆเลยครับ
งัวลูกไหนครับนี่
วัวลูกตัวที่สองครับพี่บุญชู
ตัวที่สองนะครับพี่น้อง ตัวไอ้คู่นี้น้องมอดเปิดเท่าไหร่
คู่ที่เปิดเบาๆครับผู้ใดอ่า สีบ่เสือกับ อันนี้ราคาขายจริงครับบ่แม่นราคาเบาเล่นครับผมสี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
เออ สี่สิบเก้าห้าร้อยนะครับ
ต่อได้ครับอีสานส่งให้ฟรีครับผม
ต่อได้แล้วก็อีสานส่งฟรีพร้อมนะครับ
แม่นครับ
เอางัวหูหูเลยนะครับตัวใหญ่ๆผู้ใดมักใส่ใหญ่ใส่เอ่อร้อยหกสิบกับตัวนี้แหละครับผม
ว่าหมดลูกบ่ได้ออกนะครับผมขาบ่ได้ทกนะครับ
เออบ่ บ่ได้มีปัญหาบ่ได้มีตำหนิ
ดูคางบ่ได้สุดครับผม
ครับผมอ่ะ
ครับ
แต่งัวดีๆงัวเป็นตัวนี่แหละพี่น้อง
แมนครับผม
เป็นโบสนะครับเนาะเป็นได้มาถือเพิ่นก็แบ่งถืออ่าสำหรับงัวตัวใหญ่นะครับตีใส่เบิ้งคันเป็นพี่น้องกันได้งัวงัวงัวเจ้าของนี่พี่น้องที่ขายเท่าไหร่จังซี่เอา เออใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ปกติ กะสิมีหลักแสนแน่นอนครับผม
เออนี่
อ่ะใหญ่จริงครับผมผมสูงร้อยหกสิบห้าครับ
นี่ อ่ะน้องมอสสูงร้อยหกสิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ้าวหูเชิงเชิงนึงดอกครับพี่น้องครับเออนี่เด้อเดี๋ยวสิย่างอ้อมให้เบิ้งนะครับนี่สีบ่ปานบ่ดังนะครับพี่น้องครับทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละครับผม อ่ะอยากได้เดี๋ยวให้เบิ้งทายยางนะครับพี่น้องนี่ขาบ่ถกบ่ถอนใหญ่คักเด้อครับพี่น้องครับ
ปานสร้างครับ
อ่ะ ใหญ่ปานสร้างนะครับพี่น้องเอามาเอาสร้างไปเลี้ยงครับผม นี่ใหญ่ก็นี่ก็สร้างทันแหละครับผมนี่ อ่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่แหละเบิ้งชัดๆสีนี่เบิ้งข้างเดียวแล้วเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่นะครับเอาคู่แรกเบอร์แรกเบอร์หนึ่งนะครับ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องเบิ้งไกลๆเอานะครับเนาะนี่
ครับผม
หางยาวจนสีลากดินครับเบอร์สองน้องมอแล้วคู่ใด
อ่าซื้อสองได้สามครับเป็นสีประกันสุกครับผม
เอาสีบัก เอาสีบักตาลนี่เนาะ
แม่นครับ
เออคู่นี้งามเด้อครับพี่น้องลูกอ่าลูกตัวบักงามตัวดีพร้อมแล้วก็แม่กระท้องแล้วนะครับเป็นงัวสีบักตาลนะครับพี่น้อง อ่ะ ลูกพ่อใดแม่ท้องจักเดือนแล้วครับ
อ่าแม่ท้อง กับชุปเปอร์แชมป์ครับผมลูกสาวช็อกโกแลตครับ
แม่ท้องกับ อ่ะลูกสาวของช็อกโกแลตอันนี้แม่ท้องกับซุปเปอร์แชมป์เด้อครับเด้อ อันนี้มี อ่า ใบมีหลอดไห่นะครับพี่น้องครับแม่นี่ทับวันที่สิบสองมีนาหกเจ็ดกำหนดคลอดกะหนึ่งมกราหกแปดนะครับ อันนี้ แม่ไอ้ลูกมีใบมีหลอดนะครับกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ คลอดวันที่สิบสามธันวาหกหกนะครับตามใบแต่ว่ามือคลอดจริงก็อันนี้บ่รู้นะครับ แม่ก็ใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะน้องมอดเนาะ อ่ะนี่ลูกตัวที่ไหนครับ
เป็นลูกตัวที่สองครับลูกตัวที่สามในท้องครับผม
ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับเนี่ยลูกตัวที่สองเดี๋ยวสิพาเบิ้งผลงานไปใส่ละลูกออกมาเดี๋ยวให้เบิ้งหางก่อนนี่เบิ้งสีชัดๆอายุลูกนี่แปดเดือนนะครับพี่น้อง
อายุประมาณแปดเดือนนี่ประมาณนี้ครับลูกสาวเพิ่น ครับ
เออนี่เด้อ อ่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้องย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับมุมนี้เดี๋ยวเด้อ อ่ะเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้นะครับเนาะ
เอาผมไล่ตัวนี้ออกครับ
อ่ะนี่ อ่ะนี่พี่น้องเห็นบ่มันมืดเด้อครับเด้อผมก็อยากยางมามุมนี้มันมันดำคักแล้ว
ดำ แดงบ่มีด่างครับ
แดงนะครับเนาะได้เพิ่นไล่มาทางนี้นะครับเออไล่ลูกออกมาทางพี่ครับ นี่มันยังสีบ่มืดนะครับเออลูกตัวแดงๆนี่เป็นลูกตัวพุ่นนะครับเอาคู่ดำนี่เท่าไหร่น้องมด
คู่นี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทครับ
อ่ะสี่หมื่นสามเด้อครับพี่น้อง
ต่อได้ครับผมส่งให้ฟรีอีสานครับ
สี่หมื่นสามผู้ใดเห็นสีบ่ชัดย้อนมาเบิ่งตรงนี้เด้อครับเด้อนี่ย้อนมาเบิ่งตรงนี้ไผเห็นสีบ่ชัดเนาะ
ท้องรับประกันท้องนะครับ
ประกันทองให้เด้อครับพี่น้อง
แมนครับผม
อ่ะพอจักหน่อยมันสิมืดแล้วพี่น้องครับ นี่เบิ่งค้นหางตอนนี้บ่มีคือกันเนาะ
ตำหนิไม่มีครับผม
อ่ะต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี่
ครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมนะครับ นี่ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็ส่งคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ะเลือกเอานมกับบะติ้งนะครับผม นี่หูเฉียงเฉียงคือกันนะครับเนาะ อ่ะนี่เบื้องด้านอ่าซ้ายของแม่กับลูกนะครับ
แดงจนดำครับผม
อันนี้แม่ท้องนะครับอยากจะแยกนี่ถามเอาเนาะครับพี่น้องเพิ่นแยกให้บ่นะครับ นี่ลูกหนังหนาๆนี่แหละครับผม เบิ้งมุมสูงดูชัดๆนะครับ นี่ลูกงามๆนี่แหละพี่น้อง อันนี้เบอร์สองนะครับนี่ ผู้ใดอยากจะได้อนาคตพอพันราคาพอถึงหมื่นกับมีให้ คู่ที่สามครับ อ๋อตัวแดงๆเป็นลูกของแม่นี่นะครับ แดงเข้มแดงโบดนะครับเด้อ ลูกโตแม่คือกัน
ครับผม
อันนี้แม่ท้องเหรอเป็นบ่
อ่าแม่ท้องได้ห้าเดือนลูกสาวอายุเจ็ดเดือนครับผมแม่ท้องทับตัวครับ
ตัวนี้ละลูกพ่อใด
อ่าตัวนี้บ่มีเอกสารใบเกิดครับผม
อ่าอันนี้ก็บ่รู้พอได้อครับพี่น้องว่าลูกของพ่อใดนะตัวตัวดีได้แหละ
แอนครับ
แม่กับท้องกับทับโตนะครับเนาะเป็นว่าลูกที่ไหนครับ
เป็นวัวลูกตัวที่ สองครับลูกที่สามในท้องครับผม
ลูกที่สามในท้องนะครับอ่าแม่เพิ่นท้องจักเดือนแล้วฮะ
ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือน
ลูกสาวอายุเจ็ดเดือนครับ
ลูกอายุเจ็ดเดือนแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับน้องมด
แม่นครับผม ประมาณร้อยสามสิบได้ครับ
อ่ะใส่ร้อยสามสิบได้เด้อครับพี่น้องอ่ะนี่นะครับซื้อสอง อ่าได้สามนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้น้องมดได้ลูกมาทางพี่ยังสิเห็นชัดนะครับเออเอา ซื้อสองได้สาม นะครับ อ่ะคู่นี่น้องมดเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดต่อใดอีสานส่งให้ฟรีครับผม
อันนี้งวดสองหมื่นกว่าคือแม่ทองพร้อมนะครับอีสานส่งให้ฟรีพร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
เออผู้ลงคนก็ถามนี่ครับว่าอีสานส่งฟรีนี่สกลส่งค่าส่งเท่าไหร่ก็ยังว่าส่งฟรีด้วยพี่น้องครับ
ส่งฟรีครับผมอำเภอเมืองบึงกาฬก็ส่งฟรีครับ
พยายาม แม่น คือพยายามฟังรายละเอียดให้มันครบนะครับคือส่งฟรีนะครับเนาะ
แอนครับผม
เออนี่แหละตัวแม่เพื่อนแม่ทองนะครับ นี่ครับตัวนี้สองหมื่นเจ็ดดิพี่น้องต่อได้อีกส่งฟรีพร้อมคือลูกตัวแม่ได้ครับตัวดีพร้อมนะครับยกคูไปกับคูดำหนึ่งก็ได้ตัวนะ นะครับ อ่ะ นี่แหละแม่กับโบดลูกกับโบดได้ครับพี่น้องครับการเดินการยางตำหนิบ่มีนะครับ อ่ะ นี่ สองหมื่นกว่าได้ลูกตัวงามพร้อมเอาเบิ้งข้างหน้าเทียบกันเอาเบิ้งให้เห็นสูมุมครับ
ต่อรองได้ทุกตัวครับส่งให้ฟรีทุกภาคอีสานครับผม
ต่อรองได้สุดโต
แม่นครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละเบอร์สาม อยากได้ทั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเบอร์ที่สี่ครับน้องวัด เอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สีพามาเบิงเบอร์สี่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็สีบักตาลคือกันเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นงัวหัวหล่นธรรมชาติหนังหนาพร้อมนะครับตัวนี้เป็นลูกของพอใดครับน้องมดครับ
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับ
อ่ะตัวนี้เป็นลูก ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดเด้อครับพี่น้องครับอันนี้มีใบมีหลอดไห้เด้อพี่น้องครับลูกของเจ้าโชคนะครับเนาะ อ่าเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมหกเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับเอากะไรเอาตอนนี้เดือนสิงหาแล้วนะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับน้องมดนี่
ตัวนี้ได้ร้อยสามสิบอยู่ครับ
อ่ะใส่ร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวที่พาเบิ้งทางหน้าโบดจัดเนาะแล้วก็หนังหนาพร้อมแข้งขาดำเด้อครับพี่น้องอ่ะสีจริงๆเบิ้งมุมนี้ก็แล้วเด้อครับเด้อสีบ่ปานบ่ด่างทั้งสองข้างนั่นแหละพี่น้องครับสีแบบเดียวกันเลยหนังหนาๆเบิ้งล่องหลังนะครับเนาะ เบิ้งไกลๆชัดๆผู้ใดหารุ่นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เออตัวนี้เลยร้อยสามสิบเด้อครับส้นสูงพี่น้องน้องมดเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
สองหมื่นสองพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้สองหมื่นสองต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ อยากได้ตัวใดก็เลือกเอานะครับพี่น้องนี่เงาหางบักใหญ่ บดจัดบดเข้มนะครับเนาะอย่าสิไว้เบิ้งด้านซ้ายนะครับนี่บ่ปานบ่ด่างครับพี่น้องครับ ด้านซ้ายบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะ เออผู้ใดหาอยู่ ก็จะพามาดูชัดๆเอาบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้องครับมาเบิ้งเอานะครับเนาะ อ่านี่ อ่ะเบิ้งหน้าตรงอีกทีหนึ่ง มึงจะสัตว์เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อเอาพยายามเน้นเบิ้งสีมุมนี่ ต่อไปสิพาไปเบิ้งงัวชาโลเล่เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวใส่ตันๆนะครับเนาะ อ่ะนี่เดี๋ยวจะพาไปดูวัวชาโลเล่กันครับ อ่ะพี่น้องครับต่อไปมาเบิ้งงัวชาโลเล่ครับผู้ใดหาอยู่ตัวนี้เป็นแม่สาวอ่างๆเลยนะครับเนาะ อ่าตัวนี้น้องจักเดือนเหรอครับ
สิบเอ็ดเดือนครับผม
ตัวนี้งัวสิบเอ็ดเดือนเด้อพี่น้องครับเอาตัวอ้างดีอยู่ที่พี่น้องครับ
สูงร้อยสามสิบครับ
ใส่ร้อยสามสิบงัวสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องอ่ะก็ถือว่าเบิ้งแล้วก็เป็นลักษณะที่เล่เลือดสูงนะครับแข้งขาใหญ่พี่น้องครับ เออหัวโล้นบ่มี
อ้วนมากครับผม
บ่มีเขาดอกเอาเบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องนี่ งัวสิบเอ็ดเดือนผู้ใดหาชาโลเล่อยู่ กะตัวนี้แหละเบื้องการเดินการยางขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเออเป็นเลขเครื่องดำพร้อมนี่พี่น้องตัวนี้ นี่นะครับ อ่ะอ่างๆเลยแหละบดๆนะครับ นี่ นี่เด้อเนี่ยอุณทุติถามราคาให้นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นะครับ ตัวนี้น้องมอสเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับต่อรองได้ครับผม
สองหมื่นห้าต่อรองได้เด้อพี่น้องครับสองหมื่นห้าอ่ะ นี่ นี่นะครับเออสองหมื่นห้าต่อรองได้นะครับเนาะตัวใหญ่ตัวตันดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับเอาอยากได้ตัวใดกะมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ งัวชาโลเล่นะครับเนาะ อ่ะนี่ นี่เด้อ เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับผม นี่เลือกเอานะครับเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เล่นแหละพี่น้องครับผู้ใดหาสายเหล่อยู่ ก็มาเอาเลยตัวนี้นะครับเนาะ ตัวจริงนี่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง อ่าเอา นี่สวยๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปน้องมาเจ้าตัวใดครับตัวต่อไป นะครับ นี่เด้อ อ่ะตัวต่อไป ก็สิเป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้อง งัวสาวตัวแดงๆนี่แหละครับผม เออ ตัวแดงๆนะครับ ตัวนี้เป็นงัวสาวลูกพ่อใดครับ ลูกของอ่า แบ็คเฮดเด้อครับพี่น้องครับนี่ แบ็คเฮด เกิดวันที่ สิบเก้าพฤษภาคมหก หกเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับจักเดือนแล้วก็ไรเอานะครับเมื่อกี้เดือนหรอกเป็นแดงโบดนะครับเนาะ งัวสาวตัวนี้สีแดงเข้มย่างคัก นะครับ เออนี่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมถ่ายกันย่านพี่น้องบ่เห็นสี สูงประมาณเท่าไหร่ครับน้องมอสตัวนี้
ร้อยยี่สิบครับ
ตัวนี้ประมาณร้อยยี่สิบเด้อครับพี่น้องครับใส่ร้อยยี่สิบนะครับเนาะอ่าน้องมอสเปิดไว้ที่เท่าไหร่
หมื่นเจ็ดต่อรองได้อีสานส่งให้ฟรีครับ
อ่ะ ตัวนี้หมื่นเจ็ดต่อรองได้แล้วก็อีสานส่งฟรีเด้อพี่น้องเอา นี่สีจริงๆสีแดงบักคักเด้อครับพี่น้องครับเอาเล็บเบิ้งเอานะครับบ่มีปัญหาดอก นี่เบิ้งอ่าแผ่นหลังนะครับเบิ้งมุมสูงพี่น้อง ดูหลายๆมุมใส่กันเอานะครับ นี่ อ่ะเป็นงัวโบดนะครับเนาะ นี่แหละหางเปๆนั่นแหละครับพี่น้องครับอ่ะเลือกเอา ผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ้ง อ่าด้านซ้ายของน้องเขานะครับอ่ะบ่มีปานบ่มีดังเลยพี่น้องครับ หมื่นเจ็ดใส่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่นะครับ เห็นว่าพี่น้องครับอ่ะจะให้เบิ้งความสมส่วนมุมนี้ซื่อๆดอก นี่เอากับพ่อเอาไปเลี้ยงกันหรองัวหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องครับเอาซื้อเอาอนาคตครับผม นี่อะไรใหญ่ก็นี่กับ มันก็ได้ความสองหมื่นไปหมดละพี่น้องครับ ช่วงนี้หมื่นกว่าบาทอยู่ อ่ะ นี่ตำหนิไม่มี เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปเอาตัวใดครับน้องมดอ่ะ
อ่ะตัวผู้ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวผูนะครับพี่น้องครับ งัวผูนะครับ
อายุประมาณหกเดือนครับผม
หกเดือน
ครับ
ตัวนี้บดจัดเลยได้อพี่น้องครับหูดำแข้งขาดำไข่ดำนะครับ
แมนครับผม
กะใส่ร้อยยี่สิบบวกขึ้นกันหรือมั้งเนาะ
ครับ
ลูกพ่อไดครับ
อาลูกตัวนี้บ่มีเอกสารใบหลอดครับ
อ่ะบ่หูใบหลอดเด้อครับพี่น้องพี่น้องอ่ะ นี่แหละใส่ประมาณร้อยยี่สิบหกถึงเจ็ดเดือน ตัวนี้น้องมอสเปิดไว้เท่าไหร่
เก้าพันห้าส่งฟรีอีสานครับ
นี่แหละตัวนี้พอถึงหมื่นอันนี้ต่อได้อีกบ่นี่
ต่อได้ครับผมนิดเดียว
อันนี้ยังต่อได้อีกเด้อพี่น้อง
ครับผมต่อได้นิดนึงครับ
ต่อได้นิด
ขันยุไก่กับต่อได้ครับขันยุไก่กับเก้าพันห้าส่งให้ฮอดคอกครับผม
เออ ขันยกไก่ไก่คักอิลีกาจะต่อบนต่อพี่น้องเขาเก่าพันหาหนึ่งเนาะ
ครับแต่เฮ็ดเนื้อกันหลายกว่านี้ครับ
แม่นเพราะวันเทิงค่ารถค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้องครับนี่
อันนี้ราคาเครื่องตัดหญ้าครับเอาไปกินหญ้าครับง่ายไปอีกครับมีกำไรแน่นอนครับ
เออเอา อ่ะนี่เบื้องหน้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
เม็ดสีนี่แดงฉ่ำเลยครับผม
ผมดิทนสีให้เบื้องเดี๋ยวจับน้องไว้ข้างให้เบื้องกันพี่น้องสิบ่เห็นนะครับเนาะ อ่ะ
แม่เพื่อนนี่ง่ายคักเลยครับผม
นี่นะครับเด้อพี่น้องเอาเบื้องสีจังสีนะครับเด้อนี่แหละเก้าพันหานะครับเนาะนี่แหละสีจริงๆกันเป็นจังสีมันเกิดต่างกันหลายเด้อกับตอนแดดบดพี่น้อง เมื่อกี้ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดเนาะตัว อ่าหมื่นเจ็ดนี่สีนะครับพี่น้องครับ ตอนแดดว่ามันก็สีมืดๆจักหน่อยนี่สีจริงๆเป็นแบบนี้นะครับเด้อ อ่ะ นี่อยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับ อ่ะเห็นชัดไป เออเออนี่เบิ่งทาน้องยืนอ่ะพอเอาเลยล่ะครับผมตัวนี้หมื่นเจ็ดต่อได้อีก นะครับอ่ะตัวต่อไปครับน้องมอดครับ
ตัวนี้ครับแม่แยกลูกครับผม
ตัวนี้แม่แยกลูกนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะสี ออกดำบักตาลคือกันนะครับเนาะนี่
ตัวนี้ผสมแล้วครับทับเราได้ครับทับโตครับผม
ทับไปครับนี่ ทับพ่อไหนครับ
ตัวนี้ทับตัวครับ
ทับโตเด้อครับพี่น้อง
ทับจะเข้าสองเดือนครับผม
จะเข้าสองเดือนแล้ว
อันนี้ทับตัวยังไม่ตรวจท้องครับไซส์ร้อยสามสิบครับ
ใส่ร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องครับอ่ะ นี่แหละ ผู้ใดหางว่าอยากลูกอยู่มาเบิ่งราคาตัวนี้เพิ่นจะเปิดเท่าใดตัวนี้น้องมอดเปิดเท่าใด
เกาปัญหาอีสานทรงฟรีครับ
ตัวนี้ก็ปัญหาคือกันกับตัวผู้นะครับพี่น้องอีสานส่งฟรี
แม่นครับผมยกสองตัวก็ลดได้ครับผม
สองตัวโยลดได้นะครับเนาะ อ่ะนี่อ่างๆดีเดี๋ยวง้อไปถึงหมื่นนะครับ เอาไปขั้นสมกับสิว่าขายได้หลายก็ก็ปัญหาอยู่ติพี่น้อง
<laughs> ขายได้หลายกว่าครับผม
เออ นี่ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวติพาเบื้องทางขวาของน้องเขานะครับ
วัวไม่มีตำหนินะครับขาบ่ได้ทกนะครับผม
งบบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับเอานี่แหละ เลือกเอาสูงประมาณร้อยสามสิบบวกๆแล้วล่ะพี่น้อง เออนี่เบิ้งมุม
สามสิบห้าน่าจะถึงครับ
เนี่ยน่าจะประมาณนั้นเด้อพี่น้องครับอันนี้เป็นตีตำให้นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาครับเออยางไปลูกวันนี้สิได้เบิ้งสองข้างตัว นี่ เบิ้งการเดินการยางนะครับ อ่ะ นี่นะครับอันยังมีพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวยางรอคือกันนะครับพี่น้องครับตัวปิดท้ายเดี๋ยวคุณชูสิพาไปเบิ้งกันนะครับเนาะอยากได้ตัวไหนมาเอานะครับ เออ อ่ะนี่นะครับเด้อเอายุคข้างหลังผมนี่แหละครับผมเดี๋ยวจะ พามาปิดท้ายด้วยนุ่มรอนะครับเนาะเออนี่ยืนดีๆลูก นี่หนอกตั้งจะก้อพี่น้อง ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยสามสิบเลยแหละพี่น้อง
ครับผมลูกชายแดงใบเล่ครับ
ลูกแดงใบเล่น้องจักเดือนครับ
อ่ามีเอกสารใบหลอดครับ
อ่ะมีเอกสารใบหลอดเด้อพี่น้องเด้อ แดงใบเล่นี่พอพัดในตัวบักงามเด้อพี่น้องครับตัว
ตัวนี้เกิดอยู่ที่ฟาร์มนะครับ
ตัวยาวเกิดอยู่ที่ฟาร์มพร้อมนะครับเนาะ เออเอาเบิ้งสีชัดๆบัดนี้ก่อนที่แดดจะบดอ่ะ ตัวนี้น้องมอดเปิดไว้เท่าไหร่
มื่นหาครับต่อใดอีสานส่งให้ฟรีครับผม
อ่ะตัวนี้ หมื่นหาอีสานส่งฟรีนะครับเด้ออ่ะหมื่นหาอีสานส่งฟรีนะครับเนาะนี่เบิ้งสีเบิ้งความสมส่วนมุมนี้ นะครับอยากยกตัวไหนไปก็ได้นะครับพี่น้องครับ สีนี่เบิ้งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องครับ อ่ะนี่ หนังหนาๆเอาเบิ้งเอามุมนี้นะครับเนาะ เออเดี๋ยวสิฟ้าเบิ้งเอาหางมานี่พี่น้อง อ่ะสีเบิ้งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมันแดดบดนะบุญชุกก็บอกให้ก้อนนะครับพี่น้องครับไข่สองใบดำ นี่ นี่เพราะว่าคันสี แดดบดมันจะเป็นคนละสีไปเลยครับ อ่ะมุมนี้นะครับ อ่ะเบิ้งมุมสูงนะครับ นี่แหละหน้าตาหน้าตรงเป็นยังไงเบิ้งเอา นะครับ อ่ะ อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับก็ สำหรับคลิปนี้น้องมอดก็มีมาให้แค่นี้นะครับเด้อ
แม่นครับผม
มักสีบักตาลนี่ก็มีให้เลือกหลายมักใหญ่ๆใส่ร้อยหกสิบก็มีให้นะครับมักบ่ถึงหมื่นก็มีนะครับพี่น้องเลือกเอาตามงบเจ้าของ
ครับ ครับผมราคาทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับผมราคาที่สำคัญครับส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับภาคอื่นก็ส่งให้ได้ครับผม
ครับผม
ครับ
กะจังไหนคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ